พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้อาทิตย์ที่ 7 ของเดือนเมษาวันนี้ช่วงเช้าๆทีมงานของเราได้เดินทางมา เขาสวายพนมสวายเพื่อที่จะมาดูความพร้อม ของงานวันนี้นะฮะวันที่ 7 ของเดือนเมษาพอดีเราเข้ามาถึงที่งานมาพบท่านจ่าจังหวัดเดี๋ยวให้ท่านรายงานตัวดีกว่าเราก็ไปทราบรายละเอียดครับเชิญเลยครับท่าน
สวัสดีครับผมเฉลิมพลแสงสว่างจากจังหวัดสุรินทร์ครับในฐานะเลขาดูแลการจัดงานประเพณีขึ้นเขาสวายวันนี้ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
ครับ ท่านจ่าครับ นี่คืออะไรครับนี่ท่านช่วยแนะนำทีครับ
อ๋อนี่เป็นสถูปของหลวงปู่ดุลครับที่พวกเราชาวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้ความศรัทธาเคารพนับถือนะครับเป็นที่
สถูป
สถูปของไว้กับสักการะของท่านหลวงปู่ดุลอตุโลครับ
ครับผม ตั้งแต่ท่านผู้ว่ามานะเปลี่ยนไปเยอะสวยงามไปเยอะ
เปลี่ยนมากครับ
เนี่ยผมดูเป็นครั้งที่3แล้วที่ท่านเข้ามาแต่เราไม่ได้มาทุกครั้งแต่ท่านผู้ว่าท่านก็น่าจะมาอาทิตย์ละ2 ครั้ง3 ครั้งเพราะท่านจะต้องตามงานท่านเพราะท่านเป็นคนขยัน
เพราะท่านมาครั้งแรกท่านเจอแล้วว่าไม่ได้นะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งแรกที่ท่านทำคือการทาสีใหม่ นะครับเพื่อให้มันเกิดความสวยงามความ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะครับไม่ให้มันซีดไปอันนี้ท่านก็ได้ระดมภาคีเครือข่ายทุกกันอันนี้คือมีเจ้าภาพหมดโดยที่ไม่ใช่เงินราชการนะครับอันนี้ทางเจ้าภาพท่านก็ทาสีองค์พระก่อน ทาสีสถูปด้วยนะครับ
ระฆังเนี่ยฮะระฆังเราจะเริ่มตีจากไหนฮะ 1,000 ใบนี่จะตีจากไหนไปไหนฮะ
ระฆังก็เราเข้ามานะครับก็จะมีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามจิตศรัทธานะครับเราก็จะเริ่มมีไม้เคาะระฆังนะครับ
ระฆัง
ก็คางเคาะเคาะเคาะไปรอบนี้นะฮะ ไอ้ส่วนหนึ่งก็จะไปขึ้นที่องค์พระพุทธสุรินทรมงคลอยู่ด้านบนเขาครับ
ช่วงสอง ช่วงสอง
ครับช่วงสอง
ครับ วันนี้เราก็ได้ประสานงานมาจากพี่น้องกัมพูชานะฮะตอนนี้กำลังเดินทางมาผมก็ไม่ทราบกำหนดการแต่ผมก็รายงาน คนขับรถตู้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคณะเขาจะมามากมาน้อย พอดีให้เขาไปดูที่พักที่อะไรแล้วก็น่าจะเดินทางมาที่บ่ายสองหรือบ่ายสองกว่าๆที่จะเข้ามาที่พนมสวายของเราเจมเรียบสูบองเอาบองโอนสระแม่ยืงบัดแดนบานหนึ่งนอมอไทยมอดอลิงบัดมอพนมสวายบอกไว้เกียงมาเปิ้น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 ตู้นี่บัดเดินมากัว กัวบ้านหมดเธอบนบัดจุยจุยเธอบนจุกเนียบัดเนาหนึ่งจังหวัดสุรินทร์บัด พนมสวายนี่กี่เมียน เปรียทมบัดเราขังลือบัดละอสะอาดบัดโม มารูปบนเนี่ยหมดมาจุยเนี่ยเธอบนเธอเตียนบาทหนึ่งบ้านบนบาทเตียนเหาะสระแม่จำยมหนึ่งน้ำแต่เดินมือบอลกันแรงกีหนึ่งเธอพิธีเมียนสะทมโมจรานบาทมารุมเคนียบาทต้องสวายแคทร้องสวายแคทสวายสระ บาทโมจรานบาทจำยมหนึ่งน้ำมือ กันแรงบอลกินจัดบนบาทเจ้ยบาทตาม ยมโม นี่เราก็ครับตรงนี้เขาเรียกจุดอะไร
อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับของทางพัฒนาชุมชนนะครับที่
อือ
อยู่ในภาคีเครือข่ายที่ทำ ดูแลสินค้าสุรินทร์เบสของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับระบบสุรินทร์เบสนี่ก็เป็นระบบที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี่พัฒนาขึ้นนะครับจากแนวคิดของท่านเพื่อช่วยพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสุรินทร์ในการขายของนะครับเอาสินค้ามาขายเหมือนเราซื้อของใน พวกลาซาด้าพวกอะไรเนี้ยประมาณนี้ครับแต่ว่าข้างในนี้จะเป็นสินค้าเกรด A ของที่ท่านผู้ว่าเอาเข้ามาช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นข้าวสารเป็นไม้เป็นประกำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายร้อยหลายพันรายการนะครับเพราะฉะนั้นช่วยอุดหนุนนะครับสุรินทร์เบสนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู ของกลุ่ม สตรีกลุ่มแม่บ้านไม่ว่าแต่เครื่องเงินผ้าไหม หรือว่าจุดของสุรินทร์เบสตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรมาของพัฒนาชุมชนหรือเปล่าที่ไหน
ตรงนี้ของพัฒนาชุมชนครับเราก็จะเป็นโซนตลาดนัดสายมูนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึง
ตลาดนัดสายมู
สุรินทร์นี่ต้องพูดถึง ของขลังนะครับ
ของกลาง
วันนี้ท่านจะได้พบกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสายมูนะครับวันนี้มีบูธพระกิ่งจอมสุรินทร์รุ่น3ด้วย
โอ้สุดยอดสุดยอด
นะครับแล้วก็ตะขอช้างนะครับแล้วก็พยันไหมลายขอนะครับวันนี้เป็นช่วงเช้านะครับเจ้าที่กำลังเตรียมตัวนะครับวันนี้มาพบกันเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินของขวาวศรีนรินทร์นะครับวันนี้เครื่องเงินนะครับเครื่องเงินมีประเกือมมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็งานไม้นะครับจากอำเภอศรีนรงค์นะครับแล้วก็จะมีหินสีประจำวันเกิดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านจะมีผลิตภัณฑ์จากท่าตูมนะครับเกี่ยวกับช้างไม่ว่าจะเป็นแหวนงาช้างเป็นงาต่างๆนะครับให้เราเลือกสรรอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสายมูที่เราเชื่อว่าอยู่คู่กับคนจังหวัดสุรินทร์มาเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับในวันเทศกาล เขาพนมสวายนะครับประเพณีเขาสวายปีนี้นะครับ
นี่เป็นงานฝีมือล้วนๆมาจากตำบลไหนนี่ศรีนรงค์
หนองแวงครับ
หนองแวงโอ้โห ท่านนายอำเภอบุญเลี้ยงจัดเต็มที่เลยวันนี้ท่านนายอำเภอศรีนรงค์ของเรานะครับ ท่านนายอำเภอบุญเลี้ยงท่านชอบกิจกรรมอย่างนี้อยู่แล้วฮะเดี๋ยวไปทางนู้นอีกครับท่านจ่า
อันนี้คือตลาดนัดสายมูครับข้างหน้าเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในสุรินทร์เบสนะครับวันนี้เราเอามาเฉพาะของที่รับประทานได้เพราะว่า
ไปทาง โอ้โห อือฮึ
มาบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับต่างๆก็จะมีน้ำโซนน้ำหวานโซนขนมไทยนะครับแล้วก็
อือฮึ
จะมีปลาส้มนะครับไส้กรอกต่างๆที่อยู่ในระบบสุรินทร์เบสของท่านผู้ว่านะครับอันนี้อยู่ระหว่าง
ทานได้
ตั้งร้านครับคือ ได้เลยครับบริโภคได้เลยครับ
เพราะว่ามาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องทอด
ครับ
พี่น้องมาทานได้เลยครับสุรินทร์เบสของเราพร้อมต้อนรับในความที่เราหิวมามีข้าวเหนียวด้วยไหม
สุรินทร์เบสครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวเนี่ยปลาส้มปลาส้มกลุ่มแปรรูปปลาส้มยอดขายเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ยสุดยอดสุดยอด ถ้ามีข้าวเหนียวแล้วก็สุดยอด
ยอดขายไปหลายล้านแล้วมั้งเนี่ย
ยอดไปเท่าไหร่แล้วนี่
ตั้งแต่เข้าสุรินทร์เบสเยอะนะ เยอะพอสมควรครับวันนี้นะ
ครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำช่วงก่อนงานจะเริ่มมาดูความพร้อมของเราทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาถ่ายทำ มีแต่อาหารของกินดีๆทั้งนั้นเลยไปดูดิ สุดยอดสุดยอด
วันนี้ที่กำลังมาก็
เดี๋ยวพวกเราหิวข้าวมาก็มาสั่งทานได้เลยทั้งส้มตำทุกอย่าง
แก้พอป่ะเนี่ยแก้พอ
แกบเบาะขึ้นชื่อของหนองใหญ่แกบเบาะ
แกบอบแกบอบ
แกบเบาะกบยัดไส้
แกบ๊อบ อบยัดไส้ครับ
ด้านนู้นนะครับจ่าครับด้านนู้นเราจะเตรียมงานอะไรตรงนี้
ด้านนู้นเป็นจุดพักคอยของนางรำนะครับวันนี้เราจะมีนางรำ
โอ้
ทั้งหมด500กว่าชีวิตครับ500กว่าชีวิต
500กว่าชีวิต
อันนี้โซนของอำเภอเมืองครับ
อ๋อโซนของท่านนายอำเภอสมชาย
ครับโซนอำเภอเมือง สมชายบูรณะครับวันนี้
บุรณะนี่ตรงนี้โซน
มีการซ้อมไปแล้วนะครับตอนนี้คือเป็นที่พักคอยให้กับนางรำ
นางรำ
นะครับนางรำจะเข้ามาพื้นที่เวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2นะครับ
การรำนี่จะรำช่วงไหนครับท่าน
ช่วงรำนี้
แห่ยาวอย่างนี้ป่ะ
จะตั้งอยู่ที่ฐานพระองค์ข้างล่างครับฐานพระอยู่ข้างล่างก็ฝั่งทางนั้นจะเป็นอำเภอปราสาทนะครับฝั่งนี้จะเป็นอำเภอเมืองครับจะมีสองฝั่งส่วนข้างบนยอดก็จะเป็นทางราชภัฏรับผิดชอบคือมีนางอัปสราลำมาจาก
อ๋อ อืมอืมอืม อืม อืม
บนยอดเขาลงมาข้างล่างครับ
นู่นยอดเขาดู
นี่ครับเห็นไหมครับองค์พระโอ้โห
สวยงามมากสง่างามมากครับ
นี่ครับ งามมากครับ
เป็นสีทองแต่ก่อนสีขาวเราก็บอกว่ามันไม่ค่อยสวยเสียงส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีทองเป็นกลางคืนนะจ่าเวลาเปิดไฟแสงสว่าง
ทองเหลืองอลาม นะครับแล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของเราชาวสุรินทร์ ทุกท่านนะครับอันนี้ครับก็ไปได้รับการบูรณะจากท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทัน
อือฮึ
แล้วก็หัวหน้าส่วนคหบดีต่างๆพ่อค้าต่างๆนะครับก็ช่วยกันนะครับการดำเนินการก็ไม่ได้ใช้งบประมาณทางราชการครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็ท่านก็มาท่านเห็นก็พยายามปรับปรุงทั้งสถูปทั้งทาสีบันไดขึ้นบันไดนะครับแล้วก็องค์พระนะครับและที่สำคัญคือแต่ก่อนนี่ข้างล่างฐานพระเนี่ยเป็นช่องว่างท่านก็ได้ไปเชิญชวนพูดคุยนะครับหลายท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการปิดแล้วก็สร้างพระวันประจำวันเกิดนะครับปิดฐานเพราะว่า
อือฮึ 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 ครับ อือฮึ ครับผม
ทุกครั้งนกขังคาวจะเข้าไปอยู่อันนี้สวยงามแล้วครับตอนนี้
อ๋อครับผมครับผม
สวยงามนะครับปูหินอ่อนอะไรเรียบร้อยนะครับ
ครับพี่น้องเชิญชวนครับวันนี้งานเราจะเริ่มบ่าย
ก็วัด
2เป็นต้นไปเป็นวันแรกนะครับพี่น้อง3
ครับ
วันเนาะ
3 วันติดครับ
3 วันติดกันเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี
ไม่สายแต่ให้มาวันนี้เราเชิญชวนให้มาดูวันนี้ก่อน
ครับวัน ครับ
เพราะวันแรกน่าจะ โอ้กิจกรรมพี่น้องสิ่งที่พี่น้องไม่เคยเห็นนะวันแรกน่าจะอลังการนะครับอลังการงานสร้างของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันนะครับนี่คณะทำงานของท่านก็สุดยอดอย่างพี่จ่าอย่างเงี้ย ต้องมาเป็นแม่งานมาเฝ้ามาดู เอาเป็นตัวแทนท่านผู้ว่าครับต้องอยู่เฝ้างานเพราะงานจะสะดุดไม่ได้ เพราะมันเริ่มแล้ว
ครับเริ่มแล้ว
ครับเริ่มแล้วเดี๋ยววันนี้พี่น้อง เราก็จะถ่ายทำโดย Kon Surin Tamdee เราจะถ่ายทำช่วงเช้าๆให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่พี่น้องจะมาในช่วงบ่ายๆนะฮะงานเราก็จะเริ่มช่วงบ่าย 2เป็นต้นไปพี่น้องก็เชิญเดินทางเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบน องค์พระใหญ่นะครับเดี๋ยวตามเราขึ้นไปครับ
องค์พระใหญ่ครับ มีนางรำตรงนี้ของ
สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาจากด้านหน้านะครับ ตรงสุรินทร์เบสด้านบนนะครับ แล้วเราก็จะลงมาขึ้นไปตรงพระองค์ใหญ่ พอดีเราก็ติดตามท่านพี่จ่าจังหวัดเรามาพี่จ่าครับ ในโซนตรงนี้มีอะไรบ้างครับ กิจกรรมวันนี้
ครับกิจกรรมวันนี้นะครับช่วงบ่ายก็เริ่มตั้งแต่การพิธีลำสมโภชครับ
ช่วงบ่าย อือ
ลำสมโภชนี่ก็จะมีพระคุณเจ้านะครับ9 รูปด้วยกันทำพิธีนะครับเนื่องจากเราทาสีองค์พระเสร็จเราก็ต้องทำพิธีสมโภชตามความเชื่อ
อืออือ อือ อือ อืม ครับผม
นะครับเมื่อทำพิธีสมโภชนะครับตั้งแต่บ่าย 2เสร็จนะครับเราก็จะมีการปิดทองหลังพระครับปิดทองหลังพระนี่ก็จะมีท่านที่ร่วมบริจาคในการปิดสร้างพระประจำวันเกิดนะครับทั้ง
อือ ครับครับครับ
แขกเรือต่างๆนะครับก็จะปิดทองเสร็จนะครับซึ่งข้างบนปิดทองเสร็จก็จะต่อด้วยกิจกรรม
อืม
ทำสัญลักษณ์เขาสวายก็คือ
อือฮึ
มีการสมัครมาเยอะมากครับวันนี้
หลายคู่หลายคู่
หลายคู่ครับ
หลายคู่
วันนี้ก็คือจุดพักคอยของคนที่จะมาทำ
ที่
สัญลักษณ์เขาสวาย
สัญลักษณ์
นะครับแต่ละคู่ก็จะ ควงคู่รักมานะครับแล้วก็จะได้รับระฆังน้อยๆองค์หนึ่งนะครับเดินขึ้นเป็นที่ไม่ได้ที่เลยครับต้องไปคล้องครับ
เป็นที่ระลึก อ๋อไปคล้องอยู่ด้านบน
ต้องไปคล้ องบริเวณรอบองค์พระครับก็จะมีของใครของมัน
อ๋อ อ๋อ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 
นะครับเมื่อทำสัญลักษณ์เขาสวายเสร็จก็จะเป็นลำบูชา
รำบูชา
อันนี้คือไฮไลท์ครับลำบูชา
ครับ
ฝั่งทางนี้ที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นนางรำของอำเภอเมืองนะครับโดย
ของอำเภอเมืองเราฝั่งนี้
ท่านครับท่านนาย
สมชัยบูรณะ
สมชายบูรณะนะครับ
นะฮะนายอำเภอเมือง
อันนี้ต้อง300กว่านางนะครับวันนี้เต็มถนนแน่นอนนะครับ
โอ้โห อลังการเลย300กว่า
ยาวไปถึงสถูป
300กว่านางนู่น
ครับ ยาวไปถึงสถูปเลยครับ
ครับถึงสถูป
ครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นของอำเภอปราสาทครับอำเภอปราสาทก็ไม่น้อยหน้านะครับพา
อำเภอปราสาท ไม่น้อยหน้า
นางรำพื้นถิ่นมาเกือบ300นางเหมือนกัน
เกือบ 300โอ้โห
นะครับ ครับ
ไม่ยอมแพ้กันเลย
แล้วก็จะมีนางอัปสรานะครับจากทางราชภัฏนะครับจะลำตั้งแต่ข้างบนลงมานะครับ
ฮะ อืม อืมจากด้านบนพระองค์ใหญ่
ด้านบนพระลำมาลงมาเรื่อยก็จะมารวมอยู่ที่จุดนี้นะครับ
โอ้ ลำมาเรื่อยๆ อืม
ก็จะเป็นการลำบูชาถือว่าเราได้ขอขมาแล้วก็ได้ลำเพื่อเป็นการ บูชาองค์พระใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็ที่มานี่ เราเปิดรับสมัครนะครับไม่มีการเกณฑ์นะครับเปิดรับสมัครเนี่ย
อือ เปิดกี่วันเปิดกี่วัน
เอาเปิดแค่รับสมัคร2วันนี่คนโอ้โหเยอะมากนะครับ
อลังการเลย
อลังการนะครับพร้อมที่จะมาร่วมกันด้วยใจนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับผม อือฮึอือ
นะครับพ่อแม่พี่น้องบริเวณนี้แล้วก็ของจังหวัดสุรินทร์นี่มาแต่งกายมาเองนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูสถานที่สัญญารักษ์กับพี่จ่าจังหวัดของเราเชิญด้านบนครับไปพี่เบิร์ด
ครับ ครับ ตามขึ้นไปดูครับ
ขึ้นไปก่อน ให้ขึ้นไปก่อน โอเค
นี่ก็เป็นบันไดขึ้นองค์พระใหญ่นะครับที่มีชื่อว่าพระพุทธสุนทรมงคลนะครับอันนี้ท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันเนี่ย
อืม
ท่านได้นำหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับโดยเฉพาะการบดีพ่อค้าประชาชนนี่ได้ร่วมบูรณะทาสีใหม่นะครับ
อือฮึสวยสวย
ตั้งแต่ราวบันไดต่างๆไปจนถึงองค์พระนะครับท่านมี
อือฮึ
ระดมทุกภาคีเครือข่ายช่วยกันนะครับในการบูรณะใหม่เพราะว่าท่านมาเห็นครั้งแรกท่านว่าเอ๊ะทำไมไม่
อือฮึ
บูรณะทาสีบ้างอะไรเงี้ยทาสีใหม่นะครับการทาสีก็ได้มีการทำโพลสอบถาม
อืม
ความคิดเห็นของประชาชนนะครับแล้วก็ให้ทาสีลักษณะนี้เพราะว่าเวลา
อือ
เวลาถ่ายภาพกลางคืนนี่มีไฟส่องสว่างจะมองเห็นระยะไกลมากนะครับ
ครับผม
องค์ท่านจะสง่ามาก
สง่ามากสวยครับ
สวยงามมาก
สวยมองไกลๆนี่โอ้โห
ครับ
คือเหมือนยังไงเราไม่เคยเห็นอะ พอมาเห็นเสร็จนี่เลยครับตรงที่สัญญารักจะมารวมกัน
อันนี้จองเต็มนะฮะจองเต็มเลยครับ
เนี่ยที่พี่ นี่ เนี่ย
เป็นคู่ๆครับเนี่ย
ที่พี่จ่าแนะนำนี่
ต้องมาลองรับรอคิวนะครับขึ้นไปนะครับจะถือระฆังจูงมือคู่รักของตัวเองขึ้นไปนะครับ
รอคิว ขึ้นไปด้านบน
คำว่าคู่รักเนี่ยรักได้หลายอย่างรักพ่อรักแม่รักเพื่อนรัก
ใช่
แฟนรักอะไรก็รักลูกหลานก็สามารถขึ้นไปคล้องได้
ความรักไม่จำกัดขอให้เป็นความรัก
ไม่จำกัดเพศวัย ครับ
สุดยอดสุดยอดอ้าวพี่จ่าตรงนี้สัญญารักแต่ทีนี้เราจะไปบนพระองค์ใหญ่
ครับ
ไปด้วยกัน
ตามกันไปดูครับ
ตามทำดีขึ้นไปเลย เองไป
นี่ก็บันไดทั้งหมด238ขั้นครับ ถ้า
238 ขั้น
8ขั้นแล้วก็ระฆัง1,080 ใบที่เรานะครับเราก็จะมีที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนและไม้เคาะระฆังครับแล้วก็จะมี ระฆังรักนะครับให้พวกเราได้สามารถคล้องได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับการรำบูชาก็จะมีนางอัปสรารำจากข้างบนลงมาข้างล่างครับ
จากพระองค์ใหญ่
ยงใหญ่รำไปข้างล่างแล้วจะไปรวมกันที่มาจบกันที่กับนางรำพื้นถิ่น
ไป ข้างล่าง นำลำพื้นถิ่นสองอำเภอ
ของอำเภอครับ
อำเภอเมืองกับอำเภอปราสาท
ครับใช่ครับ
300กับ300บวก600นางรำ
ครับครับ
โอ้โห
ถือว่าอลังการมากครับ
ไม่ธรรมดา
ซึ่งปีนี้เราจัด3 วันเลยนะครับ
ครับ เพราะทุกปีไม่เคยมีนะ
มีจัดวันเดียวครับ
ทุกปีแล้วก็ไม่เต็มที่
ครับ
ไม่เหมือนในครั้งนี้ที่ถือว่าจัด เกินร้อยอ่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้า
ช่วงเช้า
แต่ช่วงเริ่มเที่ยงขึ้นมาบ่ายสองก็ น้องประชาชนก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับครับ
เพราะว่าการประชาสัมพันธ์เราไปอย่างทั่วถึงมาก
เดี๋ยวนั่งหายเหนื่อยก่อน ไม่ใช่ของง่าย
นี่เป็นรายชื่อที่เขาบริจาค
บรรยายไปพี่จา ผมพักก่อนพี่จาบรรยาย
ตัดนั่นนะตัดตอนมา
เอาเลย พี่จ่าบรรยายเลย
ครับอันนี้ก็เป็นรายนามผู้มีจิตศรัทธาในการจัดสร้างพระประจำวันเกิดนะครับซึ่งองค์ใหญ่นี่ พระพุทธสุรินทมงคลนี่ อันนี้ก็120,000 กว่าบาทนะครับโดยท่าน นายกเทศมนตรีเมืองท่านกับครอบครัวเป็นเจ้าภาพ
ท่านวันธนี
นะครับก็มีหลายท่านด้วยกันที่ช่วยกันนะครับ แล้วก็ มีองค์ต่างๆนะครับปางตามวันเกิดก็องค์ละ 87,000 ครับ อันนี้ก็มีจิตศรัทธาตามรายชื่อครับ ก็ร่วมกันสร้างอยู่แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
เดี๋ยวตามพี่จ่าจังหวัดขึ้นไปด้านบนเลย เอาภาพนิ่งก่อนภาพนิ่ง ครับตอนนี้เราก็ติดตามพี่จ่าจังหวัด ขึ้นมาด้านบนพระองค์ใหญ่ที่จะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ อลังการในวันนี้3 วันคือวันนี้น่าจะยิ่งใหญ่ครับเดี๋ยวเรา ไปดูด้านบนกับพี่จ่าเชิญพี่จ่าครับเชิญ
เชิญครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณ ครับนี่ก็เป็นบริเวณพิธีนะครับที่เราจะทำพิธี สมโภชนะครับในช่วงเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2ของวันนี้นะครับเนื่องจากเราบูรณะทาสีองค์พระเสร็จนะครับเราก็ จะมีนะครับพระสงฆ์นะครับพระคุณเจ้า9รูปนะครับมาทำพิธีสมโภชนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ ร่วมบริจาคทรัพย์ส่วนตัวนะครับในการสร้าง พระประจำวันเกิดนะครับแล้วก็ทาสีองค์พระพร้อมทั้งติดตั้งระบบไฟนะครับวันที่เรือบ่าย 2นะครับก็จะมีหลังจากนี้นะครับก็จะมีการ ทำสัญญาลักษณ์เขาสวายตามผมมาดูครับ
สัญญารักษ์นะตามพี่จ่าไปดู นะวันนี้จะมีสัญญารักษ์ หลายคู่นะครับหลายคู่สัญญารักษ์ พี่น้อง มีโอกาสมาครับ มาครับมานี่เราเชิญชวนให้ มาเที่ยวมาชม3 วันแต่วันนี้ ที่จะได้สิ่งดีๆกลับไปก็คือวันนี้แหละ วันเริ่มวันแรกที่จะทำพิธีสัญญารักษ์ต่างๆนะครับตามที่พี่จ่าจังหวัดท่านได้เรียนให้ทราบพี่จ่าอ้าวว่าเลยต่อ
ก็สัญลักษณ์เนี่ยคือตามที่ได้ลงทะเบียนนะครับก็แต่ละคู่ก็จะที่พักคอยก็จะมีกระดิ่ง ระฆังเล็กๆนะครับสีทองนะครับขึ้นมาเสร็จก็จะลั่นระฆังใหญ่ ที่นี่นะครับระฆังใหญ่อยู่ที่โครงไม้
อ๋
นะครับ
อที่เดี๋ยวเอาขึ้นมา
ที่โครงไม้เสร็จพอโครงไม้เสร็จก็จะมาที่ถ่ายรูปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็น
นี่
backdrop ในการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
สัญญาณ
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะครับทุกคนก็จะมีระฆังมาคล้องในบ่วงของตัวเอง
อ๋อนี่
นี่ครับรอบองค์พระนี่จะเป็นระฆัง
ตัวเองจะได้มาทำบุญบ่อยๆเพราะจะสัญญารักเราแขวนไว้ตรงนี้
ครับ สัญญาลักษณ์บางครั้ง
มาดู
ผ่านไปเวียนปีก็กลับมาดูว่า
ยังอยู่ไหม
หมายเลขละครั้งจะมีหมายเลข
อืม
จำหมายเลขตัวเองไว้แล้วกลับมาดูว่าเราล็อกอย่างดีนะครับมีตัวล็อก
อืม อืม
cable tie โดยสแตนเลสนะครับ
อ๋อสุดยอด สแตนเลส
ท่านก็มาดูว่าโอ้ของเรายังอยู่เพื่อให้กลับมาดูกลับมาเที่ยวกลับมาสักการะองค์พระใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไมต้องเป็นระฆังล้อมรอบ เมื่อเจอลมนะฮะลมดีนะครับมันจะ
นิ่งนั่งนิ่งนั่งนิ่งนิ่งนิ่งเหมือนระฆัง
เสียง ดังกังวานทั้งเขา นะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ในการมาทำสัญลักษณ์นะครับต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าเราจะรักกันคู่กันนะครับยาวนาน
ครับผม ชั่วนิรันดร
เดี๋ยวผมจะ
ความรัก
พาไปดูพระประจำวันเกิดครับ
พระประจำวันเกิดเอาเชิญพี่จ่าไปเอาน้องไปด้านหน้าเลย
ครับแต่ก่อนข้างล่างฐานพระนี่จะโล่งหมดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โล่งปุ๊บมองปุ๊บเห็นทั้งคาวขี้เต็มหมดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิจิตรบุญทันท่านก็ได้มองเห็นนะครับว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับท่านก็พยายามหาท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกันบริจาคอย่างที่ได้นำเรียนไปคือว่า
มาออก ครับ
มาทำฐานรองรับและก่อผนังแล้วก็ ติดองค์พระประจำวันเกิด
ครับอันนี้ก็วันอาทิตย์ที่เราเริ่มต้นวันแรกครับวันแรกครับ
นะครับ วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ก็จะมีเจ้าภาพมาปิดทองนะครับพี่น้องประชาชนสามารถหลังจากวันนี้ก็มาเกิดตัวเองมาปิดทอง
ครับวันอาทิตย์ ครับ มาวันเกิด ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับองค์พระ
หลังพระได้ครับ อันนี้วันอาทิตย์นะครับตามด้วย
วันจันทร์
วันจันทร์ครับวันจันทร์นะครับบรรยากาศจะดีมากนะครับดูมีสระน้ำอะไรต่างๆก็
ครับในวันจันทร์ ครับวันจันทร์ ครับวันจันทร์
เชิญชวนมาเที่ยวทำบุญที่เขาสวายเรา
มาเก็บบรรยากาศมาถ่ายภาพมานะ
มาเก็บบรรยากาศ มาเซลฟี่นะครับมีผาหินให้เราถ่ายรูปได้นะครับมีบ่อน้ำบรรยากาศดีมากนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ
วันอังคารครับนี่วันอังคาร
วันอังคารครับ
วันอังคารครับ ประจำวันเกิดผู้ที่เกิดวันอังคารครับวันอังคาร
วันอังคาร ครับอันนี้ก็ประจำวันพุธวันพุธนี้มีกลางวัน
อันนี้วันพุธมีกลางวัน
และก็กลางคืนนะครับกลางวันและ
วันพุธมีกลางวันและกลางคืนนะครับมาได้
กลางคืน นะครับ
นะครับ เนี่ยพี่จ่าเขาก็มาแนะนำให้พี่น้องที่จะเดินทางมานะครับ
ซึ่งแต่ก่อนนี้
มาเที่ยวมาชมมาทำบุญ
โล่งหมดครับแล้วก็มีแต่ค้างคาวและท่านก็พยายามหาผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างนะครับอันนี้ก็เป็นองค์จำลองครับพระพุทธสิริมงคลนะครับองค์จำลอง
ครับผม องค์จำลองครับองค์จำลองครับ
เราสามารถ ปิดทองหลังพระได้นะครับวันนี้เราเตรียมนะครับสามารถ
มาปิดทองหลังพระ
ทองก็อยู่ในชุดช่อดอกไม้กรอบไหว้บูชาที่เราบูชา
ที่แนบมาแนบกับเคร
ครับแนบมาในดอกไม้ธูปเทียน
ื่องบูชาธูปเทียนที่พี่น้องขึ้นมาก็กราบไหว้ปิดทองพระประจำวัน
ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าผาสวยนะครับวิวสวย นะครับเป็นหน้าผา
เนี่ยพี่น้องมาเก็บภาพได้นะเก็บภาพได้สวยๆพี่น้องก็ได้มองเห็นระยะไกลนะระยะไกล ทีนี้ก็มาพระประจำวัน
พุธกลางคืน
ขอพุธกลางคืนพุธกลางคืน ครับโอ้สวยงามมากท่านผู้ว่าทำได้สวยมากครับ พี่น้องจะได้มากราบไหว้พระประจำวันพี่น้องเหงาเหงา อยากมาร่วมบุญร่วมกุศล วันพฤหัสบดี ครับเนี่ยพี่น้องมาเถอะมาร่วมบุญพี่น้องจะได้บุญกลับบ้าน นะอย่างสดใส นะคิดอะไรไม่ออกมาประจำวันศุกร์นะครับ ปิดท้ายด้วยพระประจำวันเสาร์สุดท้ายนะครับ ล้อมรอบไปพี่น้องได้เดินกราบไหว้ ทำบุญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันศุกร์สุดท้ายนะครับวนมา
แต่ที่เห็นนี่ยังต้องบูรณะต่อนะครับหลังจากทำพิธีเพราะว่าจะปูกระเบื้องหินอ่อนหมดเลยครับ
โอ้
นี่ก็ปูได้บางส่วน ครับก็ถึงประเพณีเขาสวายก็เลยต้อง ดำเนินการทีหลังนะครับ
นี่ได้ไหม เดี๋ยวจบละปิดคลิปละ เห็นหมดเลย เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้มาถ่ายทำเป็น น้ำจิ้มช่วงเช้าๆเราก็จะได้ นำเสนอให้พี่น้องเชิญชวนพี่น้องมาที่เขาพนมสวายนะครับงานวันนี้จะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไป3 วันนะครับแต่วันนี้น่าจะเป็นพิธีที่ใหญ่อลังการที่พี่น้องยังไม่เคยพบเคยเห็นในการที่จัดงานในครั้งนี้นะก็คือท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันท่านได้ออกไอเดียทุกภาคส่วนนะครับมาจัดงานในวันนี้บนพระองค์ใหญ่ก็จะมีการสัญญารักษ์ใช่ไหมพี่จ่าวันนี้สัญญารักษ์หลายคู่ครับจะต้องมาวาง ระฆังนะครับเพื่อที่จะแขวนเป็นที่ระลึก พี่จ่าตอนนี้เราก็ถ่ายทำมาเยอะแล้วพี่จ่ามีอะไรจะฝากผ่านพี่น้องที่จะเข้ามาร่วมงานในวันนี้ที่พนมสวายของเราเชิญเลยครับ
ครับก็อันนี้ก็ตามที่เราได้เดินสำรวจตั้งแต่ช่วงเช้านะครับขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับได้มาเที่ยวรักษาการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งวันนี้เองนะครับในเวลาบ่าย 2เป็นต้นไปนะครับเราก็จะมีพิธีสมโภชองค์พระใหญ่นะครับมีการขอเข้ามาปิดทองหลังพระแล้วก็ทำพิธีสัญลักษณ์เขาสวายหลังจากนั้นเราก็จะมีพิธีรำบูชาต่อเนื่องกันตั้งแต่บ่าย
ได้ ครับ
2จนถึงเย็นครับ
นางอัปสราจะรำจากข้างบนลงไป
นางอัปสราจะรำจากข้างบนลงไปข้างล่างครับแล้วก็
ครับแล้วไปบรรจบกัน
ประจบกันกับนางรำที่ได้นำเรียนไปก่อนคลิปนั้นนะครับแล้วก็
ครับ ปราสาทกับอำเภอเมือง
ครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้จะมี เอาการวิ่งนะครับเดินวิ่งประทายสมัน
อืม
running วิ่งสายมูนะครับเริ่มตั้งแต่ตี
อืม
4ยันเช้านะครับโดยระยะทาง
อืม
5 กิโลนี่เราจะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็อ้อมวัดแล้วขึ้นบันไดพญานาคแล้วก็เข้าเส้นชัยที่จุดเดิมนะครับอันนี้ก็นักวิ่งรู้สึกว่าสมัครมาเกือบ
ครับผม
3,000 กว่าท่าน
โอ้โห
นะครับเยอะครับพรุ่งนี้ตั้งแต่ตี 4นะครับบนนี้จะคึกคักมากนะครับแล้วช่วงบ่ายก็จะมีเทศพระมาลัยนะครับเทศมหาชาติชาดก
โอ้โห อือฮึอือ อือฮึ
นะครับที่วัดพนมศิลารามแล้วช่วงคืนก็จะมีมหรสพลิเกนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับส่วนในวันที่
อืม
9 วันสุดท้ายนะครับก็จะมีพิธีบวงสรวงในเวลา 11 นาฬิกาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็จะมีการเครื่องขบวนนางรำต่างๆมาทำพิธีในช่วงบ่ายณ
อือ อือ
สถานที่ก็คือสถูปแล้วก็องค์พระใหญ่แล้วก็
ครับผม
อัฐิของเจ้าเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นพิธีใหญ่อลังการที่เราองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดทุกปีนะครับ
อืม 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 ครับโดยมีท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพร
มุ่งเจริญพรครับ
ท่านก็จะมาปิดงานให้เป็นวันสุดท้าย
ครับ วันสุดท้าย
นี่มีทั้งยิ่งใหญ่เปิดมีทั้งยิ่งใหญ่ปิด
ปี ครับ
ครับครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้เราก็มาถ่ายทำช่วงเช้าๆเพื่อเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเที่ยวในวันนี้3 วันเดี๋ยววันนี้พี่จ่าท่านก็ให้รายละเอียดเรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้องติดตาม Kon Surin Tamdee ใน YouTube Facebook ในวันนี้ได้เลยครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เก็บภาพเลย บรรยายไปบรรยายไปอยู่คนเดียว บรรยายทิ้งทวนไป
ครับ <coughs> นี่คือ พระพุท
นี่ท่านบอกผมอยู่นี่
ธสุรินทรมงคลนะครับ
เสียโอกาสเลย
พระพุทธรูป
ทำไมเสียโอกาสเรา
ประจำจังหวัดสุรินทร์ครับท่านอยู่ที่ วนอุทยานเขาพนมสวายนะครับ สวยงามครับ ดูเด่นเป็นสง่าครับ ได้รับการบูรณะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ และภาคส่วนครับท่านผู้มีจิตศรัทธา วันนี้วันที่7ครับ7 เมษายนก็ บรรยากาศช่วงเช้าครับการเตรียม งานประเพณีขึ้นเขาสวายครับ ก็บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ก็คือระฆัง ครับระฆังบนเขา หน้าองค์พระพุทธ สุรินทรมงคลนะครับ เป็น ระฆัง ที่ ร้อยเรียง ตามขั้นบันไดครับ จำนวน1,000 กว่าใบครับ <coughs> ครับนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆครับวันที่7 เมษายนนะครับ 2567 7ครับเป็นบรรยากาศ การเตรียมความพร้อมครับเรื่องงานประเพณีขึ้นเขาสวายครับกำลังจะเริ่มขึ้น ในช่วงบ่ายๆครับประมาณ เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปครับครับวันนี้ ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee เราครับก็ได้มีโอกาสได้มา ร่วม สังเกต ความพร้อมครับเตรียมพร้อมเรื่องของ งานประเพณีขึ้นเขาสวายครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ